สวัสดีค่ะ วันนี้อ่านกันไปจะมาแนะนำนิยาย bestseller ที่พระเอกคลั่งรักสุดๆค่ะ เรื่องแค่ที่เธอคนเดียว ผู้แต่งบัวบูรพาค่ะ นิยายไทยเล่มเดียวจบนะคะ ในรอยยิ้มหวานละมุนนั้น มันแฝงไปด้วยอะไรบ้าง นิธิก็ดูไม่ออก ตอนนี้เขารู้แค่เพียงว่านีราเป็นผู้หญิงที่ฉลาดเหลือเกิน เธอทันคน มีความคิดแบบคนหัวสมัยใหม่ในเรื่องงาน รู้จักปรับตัวไปตามสถานการณ์ และหนำซ้ำยังต่อรองกับเขาด้วยถ้อยประโยคที่ไม่มีคำว่าต่อรองเลยด้วยซ้ำ ติดจะเป็นการอธิบายสถานการณ์ทางบริษัทของเธอเสียมากกว่า ข้อตกลงที่ยังไม่ถูกเอ่ยถึง แต่เธอกลับเข้าใจมันได้โดยที่เขาไม่ต้องอธิบายอะไรเลยสักคำ ซึ่งนั่นหมายความว่าเธอตกลงเล่นละครตบตากับเขาต่อไปอย่างนั้นใช่ไหม ซึ่งข้อตกลงนั้นแลกมาด้วย NISB ต้องปล่อยเงินกู้ก้อนนี้ให้ทาง DS Development และสัญญาระหว่างเราจะสิ้นสุดลงเมื่อหนี้ทั้งหมดถูกชำระ พร้อมดอกเบี้ยครบถ้วนแล้วทุกบาททุกสตางค์ ตกลงครับ ผมจะปล่อยกู้เงินก้อนนี้ให้คุณ แอดนะคะ ก็ได้ใส่ลิงก์เข้าไปใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ท่านใดสนใจก็สามารถเข้าไปกดอ่านตัวอย่างเรื่องได้ค่ะ อ่านตัวอย่างเรื่องก่อนซื้อได้เลยนะคะ